ช่วงนี้มาตรวจสอบสภาพอากาศกันนะคะ เมื่อวานนี้ที่เมืองพัทยามีฝนตกหนักค่ะ ก็เลยทำให้เกิดภาพน้ำท่วมขังบนถนนหลายจุดด้วยกันนะคะ ส่วนภาคกลางตอนล่างก็กลับมามีฝนอีกครั้งหนึ่งถึงแม้ว่าจะไม่มากนะคะ คุณวิริศแต่ก็ทำให้ความชุ่มชื้นนั้นกลับมาได้เหมือนกันนะคะ
ใช่แล้วครับน่าจะส่งผลดีกับพื้นที่ที่ขาดแคลนน้ำเรื่องของการเกษตรในขณะนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
รวมถึงน่าจะส่งผลดีกับเรื่องของการขาดแคลนน้ำสำหรับการผลิตน้ำประปาด้วยนะครับเมื่อวานนี้นายสุพจน์โตวิจักรชัยกุลอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำนะครับก็ลงพื้นที่ตรวจการปฏิบัติงานการผลิตน้ำประปาที่สถานีผลิตน้ำการประปาธัญบุรีคลองสิบสามตำบลหนองสามวังอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีครับพร้อมกับกำชับให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องประสานงานกันต่อเนื่องนะครับหากพบปัญหาการขาดแคลนน้ำดิบให้แจ้งกรมทรัพยากรน้ำเพื่อจัดหาสำรองน้ำให้นะครับแต่ว่าเบื้องต้นจากการสำรวจก็พบว่าสถานีผลิตน้ำประปาแห่งนี้มีการเตรียมน้ำดิบเพื่อรองรับปัญหาการขาดแคลนน้ำนะครับซึ่งมีปริมาณเพียงพอที่จะผลิตน้ำประปาอีกสองเดือนครับ ไปต่อกันที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับตอนนี้ภัยแล้งส่งผลกระทบทำให้น้ำตกห้วยขมิ้นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดกาญจนบุรีเกิดวิกฤตน้ำแล้งครับน้ำบริเวณชั้นสามและสี่แห้งขอด นักวิชาการป่าไม้ปฏิบัติการบอกว่าสองจุดนี้เริ่มมีน้ำน้อยมาตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วนะครับแต่ว่าน้ำตกในชั้นหนึ่งสอง
อันนี้เป็นน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นชั้นสองใช่ไหม
หกและเจ็ด ยังคงมีน้ำให้นักท่องเที่ยวได้เที่ยวชมและสัมผัสความสวยงามของน้ำตกได้อยู่นะครับ
ถ้าน้ำ ถ้าน้ำ
ส่วนที่จังหวัดชัยนาทครับน้ำในแม่น้ำน้อยที่ลดลงอย่างมากก็ทำให้ทางจังหวัดทำการขุดลอกผักตบชวาออกจากแม่น้ำน้อยไม่ให้ขวางการไหลของน้ำนะครับเพื่อให้ประชาชนที่อยู่ริมน้ำจะได้มีน้ำใช้ในการอุปโภคบริโภคและการผลิตน้ำประปานะครับหากไม่มีการกำจัดออกก็อาจจะส่งผลต่อเรื่องของการบริหารจัดการน้ำได้เพราะว่าตอนนี้มีผักตบชวาเป็นจำนวนมากครับ ไปต่อกันที่สถานการณ์น้ำท่วมที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีกันบ้างครับเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับถนนหลายเส้นทางในตัวเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีก็จมอยู่ใต้น้ำรถเล็กนั้นสัญจรไม่ได้นะครับหลังเกิดฝนตกลงมาอย่างหนักและต่อเนื่องหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เรื่องสูบน้ำตามจุดต่างๆลงสู่ทะเลนะครับโดยใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนจะกลับเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ นายชัยชาญสิทธิวรนันท์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการกรมอุตุนิยมวิทยาก็บอกนะครับว่าเกิดจากลมใต้นะครับที่พัดนำความชื้นจากทะเลเข้ามานะครับก็ทำให้เมืองพัทยารวมถึงกรุงเทพมหานครและเองนะครับก็มีฝนเมื่อวานนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งข้อมูลล่าสุดนะครับของกรมอุตุนิยมวิทยาเมื่อคืนนี้ก็คาดว่า ภาคตะวันออกนะครับจะมีฝนนะครับอยู่ที่บริเวณของจังหวัดชลบุรีนะครับรวมถึงระยองนะครับแล้วก็จันทบุรีและตราดด้วยแต่ว่าในวันนี้ก็ดู ก็น่าจะไม่มีฝนเช่นเดียวกันถ้าจะมีจะมีในช่วงเช้าเท่านั้นนะครับอุณหภูมิต่ำสุดของภาคตะวันออกก็คาดว่าจะอยู่ระหว่าง ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับส่วนที่ภาคกลางนะครับวันนี้มีอากาศเย็นอุณหภูมิต่ำสุดก็อยู่ระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสจังหวัดที่มีอากาศเย็นก็ ธานีกาญจนบุรีรวมถึงราชบุรีนะครับก็คือมีอุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับไปกันที่ภาคเหนือกันบ้างครับวันนี้นะครับบริเวณของจังหวัดเชียงรายแม่ฮ่องสอนนะครับยังคงมีอากาศนะครับหนาวอยู่นะครับรวมถึงเพชรบูรณ์ด้วยโดยมีอุณหภูมิต่ำสุดก็อยู่ระหว่าง สิบสาม สิบสี่ และ สิบห้า องศาเซลเซียสตามลำดับนะครับส่วนจังหวัดอื่นๆที่อยู่ในบริเวณของพื้นที่ภาคเหนือนี้นะครับวันนี้อุณหภูมิต่ำสุดก็จะอยู่ระหว่าง สิบสามถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียสครับและที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจังหวัดหนองคายเลยรวมถึงนครพนมเองวันนี้ก็ยังคงมีอากาศหนาวเช่นเดียวกันนะครับอุณหภูมิต่ำสุดก็ สิบสี่ และ สิบห้า องศาเซลเซียสส่วนจังหวัดอื่นๆที่อยู่ในภาคนี้นะครับอุณหภูมิต่ำสุดก็จะอยู่ระหว่าง สิบสี่ ถึง ยี่สิบ องศาเซลเซียสครับปิดท้ายกันที่ภาคใต้ครับกรมอุตุนิยมวิทยาก็คาดว่าจะมีฝนนะครับแถวแถวประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและสุราษฎร์ธานีแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังไม่ใช่เรื่องของฝนนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องของคลื่นลมแรงโดยเฉพาะตั้งแต่บริเวณของจังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปกรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรนะครับก็ขอให้คุณผู้ชมที่อาศัยอยู่ตามแนวชายฝั่งระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่จะซัดเข้าหาฝั่งด้วยนะครับส่วนฝั่งทะเลอันดามันก็คาดว่าจะมีฝนขออภัยครับจะมีคลื่นนั้น หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับแต่ว่าถ้าห่างฝั่งออกไปก็จะมีคลื่นประมาณ สอง เมตรนะครับ มีการเผยแพร่ข้อมูลในไลน์นะครับคุณธรเดชคุณพรวดีว่าในช่วงของวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้เนี่ยจะมีเรื่องของอากาศหนาวเย็นลงมาปกคลุมประเทศไทยจะทำให้ภาคเหนือรวมถึงภาคอีสานเองมีฝนเทลงมาและยังบอกอีกนะครับว่าเมื่อวานนี้นะครับบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นก็ขอให้ระวังด้วยตั้งแต่สี่ทุ่มเป็นต้นมากรมอุตุนิยมวิทยาฝากบอกมาว่าไม่เป็นความจริงนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาไม่ได้มีการพยากรณ์แบบนี้หากจะดูการพยากรณ์ที่ถูกต้องก็เข้าไปที่เว็บไซต์ได้แต่สังเกตง่ายๆครับเรื่องของพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะอะไรรู้ไหมครับ
ค่ะ อืม ทำไมคะ
เพราะตอนนี้อยู่ในช่วงฤดูหนาวนะครับ
อืม
ถ้าบอกว่า
อืม
มีพายุฤดูร้อน สันนิษฐานได้เลยว่าไม่ใช่แน่นอน
อันนี้เรื่องจริงใช่ไหมคะ
เรื่องจริงครับอันนี้เรื่องจริงเพราะว่าพายุ
ครับ
ค่ะ
ฤดูร้อนก็เกิดในช่วงของฤดูร้อนนะครับ
เออ
อ๋อค่
ใช่ครับ
ครับ
ะ
แล้วก็จะสังเกตเวลามีมวลอากาศเย็นลงมาเนี่ยก็จะมี เรื่อยๆนะครับ
ค่ะตอนนี้ข้อมูลในโซเชียลมีเดียเยอะนะคะบางทีข้อมูลลวงก็เยอะตรวจสอบกันจากเว็บไซต์ของทางการเลยดีกว่า
ครับ เออ ครับ
หรือทางดินน้ำลมฝนก็ได้นะครับ
เออก็จะพูดอยู่พอดีฮะดูคุณวีริศก็ได้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะฮะ <chuckles> เดี๋ยวตรวจสอบให้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับ